ซีมาเนาะ FC มา
มี FC นะครับ เข้าเข้าเลยครับ
ถามให้หน่อยพี่แอน
เข้าเลยครับ
สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนะคะ
ตอนนี้ก็มี FC มาขอถ่ายรูปกับลุงนะคะ
แพ็คคู่เลยครับ
ครับ อยากอยากอยาก
หัวก็เห็นได้ค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
อยากดูภาพถ่ายทอดอยากดูภาพถ่ายทอดสดก็ช่องนี้นะครับ
เป็นจังใดบางตัวจริง ค่ะเพิ่งจะเห็นนี่ละตัวแท้
ตัวจริงกับรออยู่
รอ
โอ้ยโทษ
รอรออยู่นาน
รอ
รอ
รออยู่
ตัว
ไม่ดอกมันนะรู้มันเดี๋ยวมองดูรูมันอย่างเงี้ย
ในทีวี
ชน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 
ท่านนะครับ FC นะครับรูปนะจ๊ะ
หนึ่งสองสาม one two three อ่ะสลับได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะยิงรัวค่ะ one two three อ่ะ เปลี่ยนได้เลยค่ะ เปลี่ยนได้เลยค่ะ
เอาเดี่ยวไหม
เอาเลยค่ะตามสบายเลยนะคะ หนูแชทรัวนะคะ
โอ้เหมือนตากล้องมืออาชีพมากเลยนะเอาอยู่
เซ็ตรัวเลยบอก
แพทรัวเลยนะ
ขอบคุณมากนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
นี่ฮะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ขอบคุณครับ
อันนี้กำลังจะสร้างอย่างไรเนี่ย
ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะ
ฮะ
อันนี้กำลังจะสร้างอะไร
อันนี้เดี๋ยวเขาไปไหว
ก็เติมบ้านเลยนะครับ
ครับ
อ๋อนี่บ้านเหรอ
ครับบ้านเหรอครับเนี่ย
มี FC มาหา อันนี้บ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยครับ
อ๋อ นี่นะคะ แล้วทีนี้เขาเขาก็จะว่าออกข่าวที่ว่าให้สารต่อป่ะคะลุงพลก็จะให้สารต่อป่ะ
คุณวรนันท์บอก
ขอบคุณมากค่ะมาจากลุงพลกดให้แอดแอนจ้ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอศาลครับ เราก็ต้องรอเป็นอำนาจหน้าที่ของศาลครับ ก็ต้องรอเพราะว่าศาลเขายัง
ค่ะขอโทษนะ
ครับไม่เป็นไรครับกระกระเบื้องเพิ่งปูครับใส่ได้
โอ้โอ้โอ้ขอโทษค่ะ
กระ
สู้ๆเด้อค่ะ
กระเบื้องมันกำลังปูครับใส่ได้
จ้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ที่แรกบ่ได้ตั้งใจมาแต่ปู่เนี่ยอยากให้มา
เออ
มีโอกาสเดี๋ยวมาหาใหม่จ้ะ
ไปเข้าไปแบบได้เลขตัวใดก็ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลขได้เลขตัวใดก่อน
สี่สี่หนึ่งที่บอก
สี่สี่หนึ่งครับ
แน่
สี่
ตอน
ไปไปซื้อ
สี่หนึ่ง
ตอนนี้
หวยกัน
ตอนนี้ไม่มีแล้วนะไม่เหลือแล้วตรงนี้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวรีบซื้อก่อน
ไปซื้อที่อื่นนะฮะ
โอเคค่ะขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ FC
ครับ
สวัสดีค่ะ
สี่สี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ เข้ามาถ่ายได้นะคะ
สี่หนึ่งก็ได้
ได้จากไหนมา
เข้ามาถ่ายได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอน
นะ
ได้จากไหนมา
ถ่ายให้
ไม่รู้เลขลุง
เชิญเชิญค่ะเชิญ
อุ้ยตรงกันเลย
เชิญค่ะ
เลขลุง
แทงไปแล้วด้วย
ครับ เลขลุงครับ เลขลุงพลครับให้หวยแม่นครับ
เชิญค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้นะคะได้ค่ะได้
แทง ได้มาแล้ว
เข้ามาได้ไหม
ขออนุญาต
อ๋อ
เข้ามาได้ไหม
ครับเชิญด้านในครับพี่ครับ มี FC มาขอถ่ายรูป
โอ้เมืองเหนือค่ะอ๋อค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะพี่เชิญค่ะ
สวัสดีครับ มาเที่ยวมาเที่ยวบ้าน
ขออนุญาต ขออนุญาตถ่ายนะคะ
หนึ่ง สองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามค่ะเอาไปช่วย
มีหนึ่งร้อยหกสิบท่านนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากดันดันสามหมื่น sub นะครับนี่นะฮะเป็น FC กลุ่มที่สองนะครับ คุณนัชชาเบนนะหนึ่งใจมาคุณนัชนันนะครับ
เอาเหรอ
อย่าหยอกลุงมากค่ะเดี๋ยวลุงลอย
เอากล้องหน้าเหรอ เฮ้ย
คุณมะลางสีบอกลุงขยับให้เห็น มารีพีทด้วย อ๋อครับ คุณนางฟ้า สวัสดีจ้านะคุณวีรัตน์วันที่ 26ทนายจะมากับ meeting ยูทูบเบอร์ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
คอมเมนต์อ่าก็จะดีดๆขึ้นไปนะครับ ถ้าตัวไหนแอดยังไม่อ่านนะ อาจจะอ่านข้ามบ้างช่วงที่หลบเสียงทางลุงก็พิมพ์มาใหม่นะครับ
พี่อดิศร
เดี๋ยวแอดจะ
อดิศรเอายกนี่ออกมา
ครับ เดี๋ยวไปยกของให้ลุงพลนะครับ
เดี๋ยวไปยกอันนี้ก่อนนะคะ FC เนาะเดี๋ยวนี้แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวยกของ
ขอขอบคุณ FC tukta saowsuphan channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ